ผู้มีวาสนาต่อกันเท่านั้นจึงจะผูกพันต่อกัน คุณเชื่อเรื่องวาสนาต่อกันไหม ทำไมคนบางคนจึงได้เป็นกัลยาณมิตรต่อกัน ชี้ชวนแนะนำกันไปทำความดี ชวนได้โดยง่ายดาย แต่กับอีกหลายคนชวนเท่าไหร่ก็ไม่ไป สอนกล่าวตักเตือนก็ไม่ฟัง ดีกับเขาเขาก็ไม่มีวันดีตอบ กลับคิดไปว่าเราประสงค์ร้าย ไม่เห็นความหวังดีของเรา ไม่ต้องกังวลเดือดร้อนใจไป ทุกคนมีบุพกรรมของตนเอง ต้องเคยมีปัจจัยผูกฝ่ายกุศลต่อกัน ก็จะเป็นกัลยาณมิตรกัน แม้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังมีสิ่งที่พระองค์เองทำไม่ได้สามอย่างที่บันทึกไว้ในมหายาน สามอย่างที่พระพุทธองค์ทำไม่ได้ก็คือ หนึ่ง ไม่สามารถโปรดสัตว์ที่ไม่มีวาสนาต่อพระองค์ สอง ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์ สาม ไม่สามารถโปรดสัตว์ให้สิ้นได้ วันหนึ่ง พระศากยมุนีพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมะอยู่ แล้วทันใดนั้น พระพุทธองค์กล่าวแก่พระอานนท์ว่า อานนท์ เธอเอาถังน้ำใบหนึ่งไปเบื้องหน้า ตามทางจะมีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีหญิงชรานางหนึ่งกำลังซักเสื้อผ้าอยู่ ขอน้ำนางกลับมาถังหนึ่ง แต่จำไว้ ต้องแสดงกิริยาสุภาพกับนางด้วย พระอานนท์รับคำแล้วก็นำถังน้ำเปล่า เดินทางไปตามที่พระพุทธองค์ทรงบอก คิดอยู่ในใจว่า เรื่องเล็กน้อยแค่นี้ ไม่เห็นจะยากเย็นอะไร พอไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เห็นสตรีชรา ผมขาวนางหนึ่งกำลังซักผ้าอยู่จริงๆ ดังที่พระพุทธองค์ตรัสบอกไว้ พระอานนท์จึงกล่าวปิยวาจา ขอน้ำจากหญิงชรานั้นอย่างสุภาพอ่อนน้อม แม่เฒ่า แม่เฒ่า ข้าอยากจะขอน้ำสักถังหนึ่งจะได้ไหม หญิงชราผู้นั้นเมื่อได้เห็นพระอานนท์เหมือนกับไม่รู้ไปโกรธใครมา นางตอบว่า ไม่ได้หรอก น้ำในบ่อนี้ใช้ได้แต่กับคนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้เท่านั้น คนอื่นห้ามตักเชียวนะ ไม่ให้ ไม่ให้ แถมยังไล่พระอานนท์อีกด้วย พระอานนท์จะอ้อนวอนขอนางอย่างสุภาพอย่างไรก็ไม่เป็นผล เมื่อสิ้นหนทางก็ถือถังเปล่าเดินกลับไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์แล้วแจ้งความตามที่เกิดขึ้น พระพุทธองค์ทรงพยักหน้ารับแล้วบอกให้พระอานนท์นั่งลง แล้วขอให้พระสารีบุตรไปทำแทน พระสารีบุตรไปถึงที่บ่อน้ำก็กล่าวกับหญิงชราคนเดิม เช่นเดียวกันกับพระอานนท์ แม่เฒ่า แม่เฒ่า ข้าอยากจะขอน้ำสักถังหนึ่งจะได้ไหม น่าแปลกใจ สตรีชรานางนั้นเมื่อได้เห็นพระสารีบุตรก็ทำหน้าเหมือนได้พบกับญาติที่ไม่ได้เจอกันมาเนิ่นนาน ไม่โกรธไม่โวยวายแถมยังกล่าวตอบด้วยดีๆว่า ได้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 เอาเลย ตามสบายเลยพระคุณเจ้า มามามาข้าช่วยท่านตักน้ำให้ดีกว่า ก่อนที่พระสารีบุตรจะกลับ นางก็กุลีกุจอกลับบ้านรีบกลับไปเอาสิ่งของมาถวายพระสารีบุตร ให้พระสารีบุตรนำกลับไปอีก เมื่อพระสารีบุตรรับน้ำมาถวายพระพุทธเจ้าแล้ว พระพุทธเจ้าก็บอกให้พระสารีบุตรนั้นนั่งลง พระอานนท์สงสัยเป็นกำลังในความแตกต่าง จึงได้ทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ด้วยเหตุอะไรจึงเป็นเช่นนี้พระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ตอบว่าที่นางปฏิบัติกับเจ้าทั้งสองแตกต่างกันเช่นนี้เพราะในชาติอันล่วงมาแล้ว สตรีชรานางนี้มีสภาพเป็นเดรัจฉาน เกิดเป็นหนูตัวหนึ่ง แล้วนางก็ตายอยู่บนถนน พระอานนท์ในชาตินั้นเป็นพ่อค้าผ่านทางมา เมื่อได้เห็นซากของหนูตายตัวนั้นอยู่ ในใจของพระอานนท์ก็เกิดความรู้สึกสะอิดสะเอียน เดินเอามือปิดจมูกแล้วจากไป แต่ตรงกันข้ามกับพระสารีบุตร เมื่อพระสารีบุตรได้เห็นซากของหนูตัวนั้นก็ให้บังเกิดจิตเวทนาสงสาร ซ้ำยังเอาซากหนูตัวนั้นไปฝังกลบให้เป็นอย่างดี เมื่อชาตินี้พวกเจ้าได้พบกันอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่นางปฏิบัติต่อเจ้าทั้งสองจึงมีความแตกต่างกันเช่นนี้ จิตเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เราต้องรอบคอบ ไม่ก้าวล่วงผู้อื่นแม้ความคิด จากมหาปรัชญาปารมิโตประเทศมีบันทึกไว้ว่า พระพุทธเจ้าพร้อมพระอานนท์เดินไปบิณฑบาตในเมืองไวสาลี พระอานนท์มองเห็นสตรีนางหนึ่งยากจนข้นแค้นเป็นที่น่าสงสาร พระอานนท์ทูลขอให้พระพุทธองค์ไปโปรดนาง พระพุทธองค์ตรัสว่า เรากับนางไม่มีเหตุปัจจัยผูกต่อกัน ดังนั้นนางก็จะไม่ศรัทธาในเรา เราก็ไม่สามารถที่จะโปรดนางได้ พระอานนท์รบเร้าอยู่ถึงสามครั้ง พระพุทธเจ้าจึงดำเนินไปหานาง เมื่อยืนต่อหน้านาง สตรีนั้นกลับหันหลังไม่สนใจพระพุทธเจ้า ไม่ว่าพระองค์จะเดินไปยืนต่อหน้านางกี่ครั้ง นางก็จะหันหลังให้กับพระองค์ทุกครั้งไป แม้พระพุทธองค์จะใช้ฤทธิ์ให้พระกายปรากฏขึ้นทั้งสี่ทิศพร้อมกัน สตรีนางนั้นก็ปิดตาเสีย ไม่มองไม่สนใจพระองค์ พระอานนท์จึงได้ประจักษ์แก่คำพูดของพระพุทธเจ้าที่ว่า หากไร้วาสนาไร้ปัจจัยผูกพันต่อกัน ไม่สามารถโปรดกันได้ แม้กับพระพุทธเจ้าเองก็ไม่มียกเว้น กราบนมัสการขอบพระคุณอมตธรรมจากหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ